ที่หม้องนี้นี่ล่ะแม่ หนูกับกายว่าสิซื้อ แม่ว่างามบ่
ก็งามอยู่เดะล่ะปอ
หนูเว้ากับเพิ่นไว้แล้ว เพิ่นนัดโอนมื้ออื่น เงินที่หนูโอนไปให้แม่น่ะ มันก็น่าจะพอซื้อพอดี มื้ออื่นแม่ไปกดมาให้หนูแหน่เด้อ
เออ สิซื้อมื้ออื่นติปอ แม่ว่ามันเร็วไปบ่
ปอเบิ่งที่หม้องนี้ไว้โดนแล้วแม่ หนูมักที่หม้องนี้ กายก็มัก พวกหนูก็เลยพากันเก็บเงินว่าสิมาซื้อที่อยู่นี่เนาะกาย
แม่นครับ
เออ คือว่า
คือหยังแม่ ตกลงซื้อเนาะแม่ ป่ะ เดี๋ยวหนูพาไปกดเงิน
เออ คือเงินที่ปอให้แม่น่ะ เก็บไว้น่ะ แม่ใช้เบิดแล้ว มันบ่เหลือแล้วปอ
ฮะ เอาไปใส่เบิดใส่อิหยังแม่ ทุกเดือนที่หนูโอนเงินไป หนูก็โอนให้แม่ใช้นำเดะ บ่ได้โอนไปให้เก็บอย่างเดียวเดะล่ะ กาย เงินเดือนออกมื้อนี้โอนไปให้แม่เก็บไว้ก่อนเนาะ ส่วนที่สิไปซื้อที่ เก็บไว้เองเดี๋ยวมันสิเอามาใช้เบิด
เขาแล้วแต่เธอเลย
แม่หนูโอนเงินไปให้แล้วเด้อ ส่วนหนึ่งเอาไว้ให้แม่ใช้ อีกส่วนหนึ่งแม่เก็บไว้ให้หนูแหน่เด้อ หนูกับกายสิเอาไว้ซื้อที่
ได้ลูก เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้เด้อ อยากได้มื้อใดค่อยมาเอาเด้อ
จ้า ป่ะ ไปกินข้าวกัน
เออ คือว่าแม่
แม่บอกหนูมาดีๆ ว่าแม่เอาเงินไปใส่
คือแม่เอาเงินให้บิวกับหลิวไปใช้เบิดแล้ว สองคนนั้นเขาติดหนี้ เจ้าหนี้ทวง แม่ก็เลยให้พี่เขายืมไปใช้หนี้ก่อน
แต่มันเป็นเงินหนูเด้แม่ หนูกับกายพากันหามาด้วยความยากลำบาก กินอดๆอยากๆ เพื่อเก็บเงินก้อนนี้ แม่คือเฮ็ดจั่งซี้
คันที่ตนพี่เขานั่นปอ
เด้อแม่เด้อแม่ซอยพวกหนูแหน่เด้อ ถ้าบ่มีเงินไปให้เขานะเขาตำรวจมาจับพวกหนูเข้าคุกแท้ๆ
เนาะแม่ ได้ยินว่าปอโอนเงินมาให้แม่อยู่ แม่เอาให้พวกผมไปใช้หนี้ก่อนเด้อ
แต่นั่นก็เป็นเงินปอ ปอสิไปซื้อที่ ถ้าแม่เอาให้แล้ว ปอมาเอาคืนแม่บ่มีให้เดะ
เดี๋ยวหนูสิหาเงินมาคืนให้ดอกแม่น้องมันบ่ทันได้ซื้อตอนนี้ดอกนะ ถ้าใช้หนี้เขาแล้วนะหนูสิเฮ็ดงานเอาเงินมาคืนดอก
เนาะแม่ ปอมันก็บ่ได้ซื้อเดี๋ยวนี้ดอก แม่ไปกดมาให้พวกผมใช้หนี้ก่อน
ก็ได้ก็ได้จังซั่นก็ได้ ริวกับบิวเขาเป็นพี่โตก็สิยอมให้เขาติดคุกบ่ล่ะซอยพี่เขาไปก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ดอกที่น่ะก็รอให้พี่เขาขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ
เป็นอย่างหนูต้องเป็นฝ่ายที่ต้องรอในเมื่อเงินนั่นมันก็เงินของหนูหนูคือบอกแม่แล้วว่าฝากไว้สิซื้อที
มีหยังกันแม่
มาก็ดีแล้วนี่เจ้าของติดเองเป็นยังต้องเอาเงินคนอื่นไปจ่ายเอาเงินคืนหนูมาเดี๋ยวนี้เลย
เงินหยังป่อบ่มีดอก
เอาพวกพี่เอาเงินหนูไปแม่เอาคืนมาเลย
บ่มี บ่คืนอิหยังทั้งนั้นล่ะ เงินมึงก็ส่ำเงินกูล่ะ
เอาคือว่าแบบนี้พี่ซัวๆแบบนี้ก็มีเนาะเอาเงินน้องได้หนาด้านๆ
พอแล้วปอเจ้าของเป็นน้องสิมาด่าพี่ได้ยังไงหรือว่าอย่าเห็นพี่ติดคุกล่ะกับพี่เขาเดือดร้อนเป็นน้องน่ะก็มีน้ำใจซอยเหลือแน่ใจสิใจจืดใจดำไหลเงินนั่นน่ะปอเป็นคนเอาเงินมาฝากแม่เองแม่เป็นคนให้พี่เขาเองแล้วปออยากฝากไว้เฮ็ดหยังซะล่ะ
หนูอุตส่าห์ไว้ใจอยากให้แม่เก็บเงินไว้ให้แต่หนูก็บ่คิดว่าแม่สิเฮ็ดจังซี่เอาเงินหนูไปให้คนอื่น
คนอื่นใส่ปอก็เอาให้พี่น่ะพี่แท้ๆน่ะคันตามกันออกมาน่ะ
เนาะยังงกหลายป่อแต่แม่ยังบ่ว่าหยังเลย
งกพี่บ่งกดอกมั้งมีปัญญาสร้างหนี้แต่บ่มีปัญญาใส่คือกล้าเกิดออกมาเป็นคนเมื่อตีนก็มีคือว่าไปหาเฮ็ดงานล่ะ
อีปอเงินแค่นี้มึงสิตายติ
บ่ตายดอกแต่พี่ก็มีปัญญาหาเงินเงินหนูพวกหนูสองคนก็ตั้งใจหาเงินลำบากค่ะกว่าสิเก็บได้พวกพี่บ่แม่นคนหาคนลำบากคือหนูแล้วพวกพี่มาเอาไปง่ายๆแบบนี้ติความตั้งใจที่พวกหนูสิตั้งใจเก็บเงินมาซื้อที่ก็พังลงเพราะพี่กับแม่
ก็จังค่อยซื้อมันบ่หนีไปไสดอก
เนาะก็ไปหาใหม่เปียงเฮ็ดหยังให้มันยาก
พอเถาะปอ เว้าไปก็บ่มีประโยชน์ดอก เงินก็คงบ่คืนมาดอก เว้าไปก็เมื่อยซื่อซื่อ
มันเป็นตาเหลือใจบ่ละไก่มึงแม่ให้กับเฮาดู
ก็พี่น้องเดือดร้อนก็ต้องซอยกันตัวเจ้าของมีเงินแทนที่สิซอยพี่น้องเสียไปซื้อที่ไร้สาระ
พี่เดือดร้อนก็เพราะพี่สร้างปัญหาเอง เป็นอย่างหนูต้องไปแก้ให้พี่นำ
บ่ต้องเว้าหยังแล้วปอ เฮาบ่ตายเฮาก็ยังหาเงินซื้อใหม่ได้ ถ้าที่นี่มันสิเป็นของเฮาจั่งใดมันก็เป็นของเฮาคือเก่าล่ะ เฮาค่อยไปหาเก็บเงินมาซื้อใหม่เนาะ เฮาไปเถาะไปอยู่สองคนเฮา
ก็ได้ ต่อไปนี่หนูสิบ่มายุ่งเกี่ยวอีหยังกับแม่กับพี่อีก ต่างคนต่างอยู่ หนูสิไปใช้ชีวิตกับกายสองคน
แล้วสิส่งเงินให้แม่อยู่บ่ปอ
ต่อไปนี่ก็พากันหาใส่เองโลด แม่ฮักพี่หลายบ่แม่นติ ให้พี่เขาเลี้ยงเอาเด้อ หนูลาก่อน ป้ากาย
ปอปอปอกลับมาก่อน
อีปออีเห็นแก่โต
เออ